ยมบาลฝากมาบอกมนุษย์ ระวังตัวไว้เถิด เพราะนรกมีจริง พระเดชพระคุณ พระปัญญาพิสารเถระ หลวงพ่อทูล ขิปปปัญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านค้อ เล่าถึงเรื่องราวชีวิต สมัยบวชเป็นสามเณร การบวชในครั้งนั้นก็เป็นไปตามประเพณี บวชทดแทนบุญคุณบิดามารดา บวชจูงพ่อแม่ไปสวรรค์ ซึ่งหลวงพ่อบอกว่าเป็นความเชื่อที่ดี มีประโยชน์ ทั้งต่อตน ต่อท่าน และต่อการทรงไว้ ซึ่งพระพุทธศาสนา ในช่วงนั้นมีภิกษุองค์หนึ่งเป็นพระธรรมยุตได้มาอาศัยอยู่ด้วย และได้อบรมสั่งสอนให้แนวทางการปฏิบัติแก่หลวงพ่อ หลวงพ่อมีความศรัทธาในแนวทางการปฏิบัติ และความเป็นอยู่ของท่านเป็นอย่างมาก เหตุนี้เองทำให้หลวงพ่อมีความฝังใจในพระกรรมฐานตั้งแต่นั้นมา หลวงพ่อมีใจเปลี่ยนแปลงไปในทางบวช หลังจากได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดป่าธรรมยุตซึ่งมีความสะอาดร่มเย็น และเห็นพระเณรภายในวัดมีความสงบเสงี่ยมสำรวมดี วันหนึ่งท่านได้มีโอกาสฟังเทศน์จากหลวงพ่อบุญมาในเรื่องเกิดดับ หลังจากนั้นท่านได้มีการใช้ปัญญาในการพิจารณาอย่างต่อเนื่อง จนเริ่มเกิดความแยบคายในเรื่องเกิดดับ หลวงพ่อได้เน้นย้ำว่าไม่ว่าในเวลาใดหรืออยู่ในที่แห่งใด ให้เราพยายามทำใจให้มีความรู้และเห็นจริงในสิ่งต่างๆอยู่เสมอ ถ้าหากพิจารณาในสัจธรรมใดให้ใช้ปัญญาพิจารณา และก็ให้รวมลงสู่ไตรลักษณ์ทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าจะมานึกคำบริกรรมทำสมาธิเพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าไม่ให้สะสมสมาธินั้น สามารถที่จะทำได้เมื่อใจต้องการพักผ่อน แต่ส่วนใหญ่แล้วต้องใช้ปัญญาพิจารณาอยู่เสมอ หลวงพ่อทูล ขิปปปัญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านค้อ ในตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีที่ท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ทุ่มเทกาย ทุ่มเทใจในการช่วยพัฒนาพระพุทธศาสนา และทำประโยชน์อันมากมาย และสร้างบูรณะสิ่งต่างๆ ในวัดป่าบ้านค้อแห่งนี้ และเป็นพระนักพัฒนา ทำประโยชน์ให้กับสังคมอีกมากมาย หลวงพ่อท่านได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงถือว่าท่านพ้นจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านค้อ ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อท่านเคยเล่าถึงประสบการณ์จากการภาวนาไว้ดังนี้ เมื่อภาวนาไปได้สามวัน ในคืนนั้น ได้เกิดนิมิตเห็นเส้นทางอันราบรื่นขึ้นต่อหน้า ข้าพเจ้าได้ออกเดินทางตามทางนั้นไป อีกพักหนึ่งได้เห็นประตูเหล็กขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้า มีชายฉกรรจ์รักษาประตูอยู่สี่คน แต่ละคนถือหอกดาบครบมือ มีหน้าตาเคร่งขรึม ยืนนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าก็เดินเข้าไปหา เพื่อจะถามว่านี่เป็นสถานที่อะไร ทางนี้จะไปที่ไหน ทั้งสี่คนนั้นได้ไหว้แสดงความเคารพ นอบน้อมเป็นอย่างดี แล้วได้พูดขึ้นว่า ที่นี่เป็นประตูเข้าไปสู่ยมโลก ทุกคนที่ตายจากเมืองมนุษย์แล้ว ต้องเข้ามาให้สืบสวนสอบสวนในที่แห่งนี้ทุกคน เขาถามข้าพเจ้าว่า พระคุณเจ้ามีความประสงค์สิ่งใดจึงได้มาในที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าจึงตอบไปว่า อาตมามีความประสงค์อยากทราบว่า โยมพ่อของอาตมาที่ตายไปแล้วได้เข้ามาในที่แห่งนี้หรือไม่ เขาถาม ขณะนี้พระคุณเจ้ากำลังติดตามหาโยมพ่อใช่ไหม อาตมาก็ตอบเขาไปว่า ใช่แล้ว อาตมากำลังติดตามหาโยมพ่อ เขาพูดว่า ถ้าเช่นนั้น ขอนิมนต์พระคุณเจ้าเข้าไปสอบถามหัวหน้าที่อยู่ภายในเถิด จากนั้นประตูเหล็กขนาดใหญ่ก็ได้เปิดออก ข้าพเจ้าก็เดินเข้าไป พอดีไปพบกับหัวหน้าใหญ่ นั่งอยู่บนเก้าอี้ เป็นผู้ตรวจบัญชีของคนตายทั้งหมด ว่าคนที่ตายนั้นมีอายุเท่าไหร่ อยู่ที่ไหน บ้านเลขที่เท่าไหร่ ตำบล อำเภอ จังหวัดอะไร ชื่ออะไร นามสกุลอย่างไร เหมือนกันกับจดลงในใบสำมะโนครัวทั้งหมด เมื่อเข้าไปถึง ดูเขาทำท่าตกตะลึงไปบ้าง แต่ก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวดี เมื่อเขายกมือไหว้แล้ว ก็พูดขึ้นว่า พระคุณเจ้ามีความประสงค์อะไรหรือครับ ก็ได้เล่าให้เขาฟังว่า อาตมากำลังติดตามหาโยมพ่อ เพราะโยมพ่อได้ตายมาแล้วหลายเดือน ไม่ทราบว่าโยมพ่อของอาตมาได้เข้ามาอยู่ที่นี่หรือเปล่า เขาถามว่าพ่อของพระคุณเจ้าชื่ออะไร นามสกุลอะไร ก็บอกเขาไปว่า ชื่อนายอุทานนท์ลือชา จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นไปหยิบเอาหนังสือมาเปิดดู หนังสือนั้นมีความหนาประมาณหนึ่งศอก เขาใช้นิ้วมือกรีดเปิดพลืดเดียว แล้วอ่านดู และพูดขึ้นมาว่า นายอุทานนท์ลือชา อยู่บ้านหนองแวง ตำบลชัยวาน อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานี ใช่ไหมครับ บอกเขาไปว่าใช่แล้ว เขาพูดว่า ยังอยู่ที่นี่ครับ อาตมาบอกเขาไปว่า อาตมาอยากขอพบโยมพ่อหน่อย เขาก็บอกคนใช้อีกคนหนึ่งว่า รีบไปตามนายอุทานนท์ลือชา ออกมาพบกับพระลูกชายด้วย เขาก็รีบวิ่งไป อีกสักพักหนึ่ง เขาก็ตามโยมพ่อเข้ามาหา เมื่อโยมพ่อเดินมา ลักษณะคล้ายจะมีความละอาย และอีกอย่างหนึ่ง คือที่แก้มด้านขวา คล้ำไปนิดนึง ส่วนแก้มด้านซ้าย เป็นปกติดี เวลาเดินเข้ามา จะเอียงหน้าหันด้านซ้ายเข้ามา กางเกง เสื้อผ้าที่นุ่งขณะตายนั้น ใส่อย่างไร ตายไปก็จะนุ่งห่มอย่างนั้นไปก่อน เมื่อได้รับส่วนบุญจากลูกหลาน และญาติญาติแล้ว ผ้านุ่งห่มจึงจะเปลี่ยนไป เมื่อโยมพ่อเข้ามาแล้ว ก็กราบตามปกติ อาตมาจึงถามโยมพ่อว่า จำอาตมาได้ไหม โยมพ่อจึงตอบว่า จำได้ อาตมาถามอีก โยมพ่ออยู่ที่นี่ถูกเขาตีไหม โยมพ่อก็ตอบว่า แต่ก่อนถูกตีอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ตีเลย อาตมาถามต่ออีกว่า มาอยู่ที่นี่มีการไหว้พระภาวนาไหม โยมพ่อก็ตอบมาว่า ไหว้พระทุกคืน ภาวนาทุกคืน อาตมาถามอีกว่า ลูกหลานทำบุญอุทิศมาให้ ได้รับไหม โยมพ่อก็ตอบมาว่า ได้รับสามส่วน อีกส่วนหนึ่งไม่ได้รับ อาตมาจึงถามขึ้นว่า ทำไมจึงไม่ได้รับ โยมพ่อก็ตอบว่า เพราะพระสงฆ์ที่รับเครื่องไทยทาน ศีลไม่บริสุทธิ์ อาตมาจึงถามขึ้นอีกว่า กรรมที่จะต้องใช้อยู่ในขณะนี้มีมากไหม โยมพ่อก็ตอบขึ้นมาว่า มีไม่มาก เพราะกรรมเล็กๆน้อยๆ หมดไปแล้ว เหลือแต่กรรมจากวัวตัวเดียว จากนั้นก็ได้มาปรึกษากับหัวหน้ายมบาลว่า กรรมของโยมพ่ออาตมา ส่วนใหญ่หมดไปแล้ว เหลือกรรมเนื่องจากวัวตัวเดียวเท่านั้น เมื่อกรรมเหลือน้อยนิดเดียวนี้ อาตมาอยากขอบิณฑบาตโยมพ่อ พ้นจากกรรมนี้ได้ไหม จากนั้นหัวหน้ายมบาลก็ไปหยิบเอาหนังสือเล่มหนึ่ง มาอ่านเพื่อดูกรรมของโยมพ่อที่ทำมา แล้วก็พูดว่า กรรมของโยมพ่อพระคุณเจ้าจะหมดในวันนี้ ผมขอแสดงความเคารพนับถือต่อพระคุณเจ้าเป็นอย่างมาก ที่ได้ติดตามมาโปรดโยมพ่อถึงที่ จึงได้ถามโยมพ่อว่า อยากบวชไหม โยมพ่อตอบว่า อยากบวช จากนั้นข้าพเจ้าก็เอาผ้าขาว ออกมาจากย่าม ยื่นให้โยมพ่อ โยมพ่อก็ได้นุ่งห่มอย่างเรียบร้อย พอนุ่งห่มผ้าขาวเสร็จเท่านั้น ผิวพรรณของโยมพ่อก็เปลี่ยนไปทั้งหมด หน้าตามีความอิ่มเอิบ ผิวพรรณผ่องใสเป็นอย่างมาก แล้วกราบอาตมาสามครั้ง แล้วพูดขึ้นว่า กรรมที่โยมพ่อได้ทำหมดไปแล้วในวันนี้ ขอให้ลูกได้ไปประกาศ ให้ผู้ยังมีชีวิตอยู่ พากันสร้างความดีไว้ให้มาก เมื่อตายไปจะได้ไม่เป็นทุกข์ โยมพ่อพูดขึ้นมาว่า จากนี้ไปโยมพ่อจะได้ขึ้นไปอยู่ที่สูงแล้วนะ ว่าแล้วก็กราบสามครั้ง เสร็จแล้วก็ลอยขึ้นไปสู่อากาศ มองดูโยมพ่อลอยขึ้นไปจนสุดสายตา ต่อไปจะขอกลับมาเล่าเรื่องคนตายต่อไป คิดว่าท่านผู้ฟัง จะได้นำไปเป็นข้อคิดได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ในช่วงขณะที่ข้าพเจ้าได้พูดคุยกับยมบาลและโยมพ่ออยู่นั้น มียมทูตได้นำผู้ที่ทำกรรมชั่วผ่านมาเป็นจำนวนมาก มีทั้งเชือกผูกคอ ลากเข้ามา มีทั้งโซ่ผูกแขนขา ดึงกันเข้ามา มีทั้งเอาไม้เรียวเฆี่ยนตี เลือดอาบตัว พากันร้องโหยหวน ระงมไปทั้งหมด บางคนมีผ้านุ่งที่ฉีกขาด บางคนไม่มีผ้าติดตัวมาเลย ยมทูตได้บังคับขู่เข็นด้วยวิธีต่างๆ พวกที่ทำกรรมชั่วมาแล้ว ได้รับความทุกข์ทรมานมากทีเดียว ผู้ที่ยมทูตนำไปนั้นมีจำนวนมากมาย ไม่อาจจะนับได้ เมื่อมองไปอีกด้านหนึ่ง จะมองเห็นศาลาว่าการ ซึ่งใช้เป็นที่ตัดสินของผู้ทำกรรมชั่วทั้งหลาย ข้าพเจ้าได้ถามยมบาลว่า ศาลานั้นมีไว้เพื่อทำอะไร ยมบาลพูดว่า ศาลานั้นใช้เพื่อเป็นศาลตัดสินโทษ ที่มนุษย์ได้ทำเอาไว้ ใครทุกคนที่ตายแล้วเมื่อมีบาปติดตัวมา ต้องได้ขึ้นศาลตัดสินในที่นี้ทั้งหมด ใครทำกรรมชั่วน้อย ก็มีที่คุมขังไว้อีกส่วนหนึ่งต่างหาก ถ้าผู้ที่ได้ทำกรรมชั่วมาก ก็จะมีที่คุมขังอย่างทรมานแยกไว้อีกต่างหาก เมื่อถึงวันกำหนดก็จะได้นำผู้ทำกรรมเหล่านี้ มาให้การตามหลักฐานที่มีอยู่แล้ว ขณะนี้ผู้ที่ทำกรรมชั่วทั้งหมดจะตกเป็นจำเลย ส่วนกรรมชั่วที่เขาทำมาแล้วนั้น จะเป็นโจทก์ฟ้องตามคดี ขณะนั้นหมู่โจทก์ทั้งหลายมีทั้งวัว ควาย หมู หมา เป็ด ไก่ ตลอดจนสัตว์อื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก พากันเข้าเรียงแถว เป็นโจทก์ฟ้องผู้ที่ทำกรรมชั่วอยู่อย่างเนืองแน่น การตัดสินในศาลของยมบาลนี้มีความเที่ยงธรรมมาก เรียกว่าใช้กรรมชั่วดีเป็นที่ตัดสินอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการคอร์รัปชัน ไม่มีการเอ็นเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย ไม่มีคำว่าผู้มีเงินมากจะชนะผู้มีเงินน้อย เหมือนโลกมนุษย์เรา แล้วก็เกิดมีความสลดสังเวชใจ อีกอย่างหนึ่ง คือผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นสมณะหัวโล้น ห่มผ้าเหลือง ก็ยังเป็นจำเลย ถูกฟ้องในศาลนี้ ก็มีมากเลยทีเดียว ถ้าหากผู้ที่ทำความดีไว้มาก ทำความชั่วน้อย ตายไปก็ต้องมาตัดสินในศาลนี้ก่อน เมื่อกรรมชั่วที่มีจำนวนน้อยหมดไป จึงจะได้ไปสู่สุคติ ตามกรรมที่ตัวเองได้สร้างไว้แล้ว แต่กรรมดีมีน้อย กรรมชั่วมีกำลังมาก ก็จะแจกแจงออกไปตามกรรมต่างๆ บางกรรมก็ส่งลงไปอเวจีมหานรก บางกรรมก็ตกไปอยู่นรกขุมเล็กๆ ตามกรรมจำแนกไว้แล้ว บางกรรมก็ส่งไปเป็นเปรต บางกรรมก็ส่งไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน บางกรรมก็จะส่งไปในหมู่อสุรกาย ถ้าผู้ทำในกรรมดีล้วนๆ จะไม่ได้เข้ามาในเขตของยมบาลนี้เลย เมื่อเขาหมดชีวิตไป ก็จะไปสู่สุคติทันที ฉะนั้นจึงขอเตือนแก่พวกท่านทั้งหลายเอาไว้ โดยไม่ได้บังคับ ถ้าท่านไม่เชื่อจะทำกรรมชั่วอย่างไรก็ตามใจ แต่ท่านก็จะได้เป็นผู้รับผลในการกระทำของท่านเอง พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล่าถึงประสบการณ์สมัยออกธุดงค์เป็นครั้งแรก ท่านได้เล่าถึงเรื่องนิมิตสอนใจว่า ในโลกมนุษย์นี้ ผู้คนมีความหลงไหลในกามคุณ เป็นอยู่อย่างนี้ทุกภพทุกชาติ และยากที่จะออกจากวัฏสงสารนี้ไปได้ สำหรับผู้มีปัญญาดีเท่านั้น ที่จะพิจารณา เห็นความเห็นผิด เห็นความสุขที่ไม่แท้จริงในกามคุณ เดินสวนกระแสและผ่านโลกนี้ไปได้ นอกจากนี้หลวงพ่อยังได้เล่าถึงความเห็นผิดของตัวเองในช่วงนั้น ท่านหลงตัวเองว่ามีความรู้ดี หลงลืมตัวว่าเก่งกว่าใครๆ ท่านได้เล่าถึงอุบายปัญญาที่นำมาใช้ในการแก้ปัญหา ที่ได้จากหนอนในหลุมส้วม ท่านได้เน้นย้ำว่าอุบายปัญญาที่นำมาใช้ในการแก้ปัญหาของตัวเองมีอยู่ทุกสถานที่ การแก้ปัญหาต้องรู้จักต้นเหตุของปัญหาจึงจะนำมาใช้ได้ถูกจุด หลวงพ่อเล่าเรื่องขณะจำพรรษาที่ป่าใหญ่ ซึ่งมีหมู่เสืออาศัยอยู่ ท่านได้ทำสมาธิเพื่อกำหนดความกลัว มีความสงบลึก จนเกิดอรูปฌานขั้นละเอียด การทำสมาธิเพื่อความสงบนี้ทำให้เกิดการวางเฉยอยู่ตลอดเวลา วิธีการนี้เป็นช่องทางสู่ขั้นพรหมโลก แต่ไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน หลวงพ่อได้ใช้อุบายการอ่านหนังสือให้มาก จนจิตสามารถถอนจากอาการสงบนี้ได้ หลวงพ่อได้เตือนสติไว้ว่า ความเชื่อที่ว่าเมื่อจิตสงบแล้วย่อมเกิดปัญญาขึ้นนั้น ความเชื่อนั้นไม่จริง การที่จิตสงบทำให้ไม่สามารถพิจารณาทางปัญญาได้ การใช้ปัญญาพิจารณาในธรรมให้ทำเป็นกิจวัตร ถ้าเหนื่อยก็หยุดมากำหนดจิตทำสมาธิได้ แต่พึงทำไว้เพียงชั่วคราว เพื่อจะได้มีกำลังใจในการพิจารณาทางปัญญาต่อไปเท่านั้น หลวงพ่อทูล ขิปปปัญโญ ท่านเกิดในสกุลนนรือชา เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่บ้านหนองค้อ ตำบลบัวค้อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เมื่ออายุเจ็ดขวบ ครอบครัวอพยพมาอยู่ที่บ้านหนองแวง ตำบลชัยวาน อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานี เรียนหนังสือและจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านหนองแวง แต่ปรากฏว่าเมื่อเรียนจบแล้ว ทางครอบครัวไม่มีเงินให้เรียนต่อในระดับที่สูงได้ ต่อมาได้บวชเป็นสามเณรอยู่ที่บ้านหนองแวงหนึ่งปี ศึกษานักธรรมชั้นตรี จบได้อย่างรวดเร็ว และได้ไปศึกษาต่อจนจบนักธรรมโทและนักธรรมเอกที่จังหวัดมหาสารคาม ก่อนลาสิกขาออกมาช่วยครอบครัว ทำไร่ทำนา หาเลี้ยงชีพ เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี อุปสมบท จำพรรษาอยู่ที่วัดชัยนาถาวราราม อำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานี เป็นพระสายมหานิกาย ได้ไปเห็นวัดป่าสันติกาวาส สายธรรมยุต และได้เห็นข้อปฏิบัติของพระวัดนี้ จนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ อุปสมบทเป็นพระสายธรรมยุต ที่วัดโพสมพร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์ จูม พันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอุดมญาณโมลี เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และท่านเจ้าคุณ จันโทปมาจารย์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายา ขิปปปัญโญ จากนั้น ย้ายไปอยู่จำพรรษาที่วัดเขมวราราม บ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ช่วงแรกท่านออกปฏิบัติภาวนา จาริกบำเพ็ญ สมณธรรม ไปยังสถานที่สัปปายะหลายแห่ง ได้เข้าถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกรองเพล ภายหลังสร้างวัดป่าบ้านค้อ เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในเนื้อที่ สี่ร้อยสิบ ไร่ ได้พำนักปฏิบัติธรรม และทำหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านค้อมาโดยตลอด ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คณะสงฆ์ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านผือ อำเภอน้ำโสม อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ได้ประชุมพิจารณา เสนอให้หลวงพ่อทูล ออกแบบและดำเนินการก่อสร้าง พระมหาธาตุเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่ได้อัญเชิญมาจากศรีลังกา โดยทางจังหวัดอุดรธานี กำหนดให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อว่า พระมหาธาตุเจดีย์ เฉลิมพระบารมี พระนวมินทร์ ใช้เวลาก่อสร้าง สิบห้า เดือน งบประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านบาท ขณะเดียวกัน หลวงพ่อทูลได้อุทิศชีวิตให้กับงานเผยแพร่พระพุทธศาสนามาก ได้เขียนหนังสือธรรมปฏิบัติ เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย อาทิ หนังสือคู่มือชาวพุทธ แนวทางปฏิบัติภาวนา ทวนกระแส ตัดกระแส ข้ามกระแส พ้นกระแสโลก และพบกระแสธรรม หนังสือทั้งหมดนี้มีความเหมาะสมในการปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง อ่านแล้วเข้าใจง่าย มีเหตุผล และเป็นอุบายแนวทางปฏิบัติโดยตรง นอกจากนี้ท่านยังออกเผยแพร่ จัดการอบรมธรรมะ และการปฏิบัติธรรม แก่เยาวชน ทั้งในโรงเรียน สถานพินิจเด็ก และคุ้มครองเด็กและเยาวชน ทั่วทุกภาคของประเทศไทย และยังออกไปเผยแพร่พระศาสนธรรม ในสหรัฐอเมริกา และฮ่องกง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติว่าเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ได้รับพระราชทาน รางวัลเสาเสมาธรรมจักร สาขาการแต่งหนังสือทางพระพุทธศาสนา จากการที่หลวงพ่อทูลได้กระทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและพระศาสนาเป็นอย่างมาก ดังนั้นวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ในราชทินานามที่พระปัญญาพิสารเถระ หลวงพ่อทูลเน้นย้ำเสมอว่าการปฏิบัติที่ถูกต้องเริ่มจากการมีสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเกิดขึ้นจากการฝึกปัญญาให้ใจเห็นจริงตามไตรลักษณ์ ในส่วนของการเผยแพร่และการบริการชุมชน ทางจังหวัดอุดรธานีกำหนดให้วัดป่าบ้านค้อเป็นศูนย์พัฒนาจิต เฉลิมพระเกียรติ ประจำจังหวัดอุดรธานี จัดให้มีการบรรพชาอุปสมบท อบรมกลุ่มปฏิบัติธรรมแก่นักเรียน ข้าราชการ และประชาชนทั่วไป อีกทั้งยังมีฆราวาสทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เข้าพักรับอุบายธรรม ภาคปฏิบัติอยู่อย่างสม่ำเสมอ หลังจากอุทิศตนรับใช้พุทธศาสนามาอย่างยาวนานในช่วงบั้นปลายชีวิตด้วยความไม่เที่ยงของสังขาร เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลวงพ่อทูลละสังขารอย่างสงบด้วยอาการปอดติดเชื้อ สิริรวมอายุ เจ็ดสิบสาม ปี พรรษา สี่สิบแปด